รู้ยังคนทำงานมาตรา 33 มาตรา 39 มีสิทธิ์ทำฟันฟรี 900 บาทต่อปีเลยนะ ไม่ต้องสำรองจ่ายด้วย ทำได้ทั้งอุดถอนขูดหินปูน ผ่าฟันคุดแถมทำฟันปลอมก็เบิกได้อีกหลายพันเลยนะ แต่จะต้องรีบหน่อยละล่ะ เพราะว่าสิทธิ์เนี่ยจะหมดสิ้นปีนี้ เดี๋ยววันนี้พาไปเช็คละกันนะ ว่า 900 บาทเนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้าง ใช้ยังไงให้คุ้มสุด พร้อมสอนวิธีตรวจสอบวงเงินทันตกรรมในมือถือแบบง่ายๆนะ ภายใน 1 นาที สิทธิ์ 900 บาทนี้มาจากสำนักงานประกันสังคม ที่เขาตั้งใจดูแลสุขภาพช่องปากของผู้ประกันตน มาตรา 33 และมาตรา 39 ใครที่ส่งเงินสมทบครบ 3 เดือนภายใน 15 เดือนก่อนรับบริการใช้สิทธิ์กันได้เลย ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กนะ แต่บอกเลยว่าฟันดีสุขภาพดีเนี่ยชีวิตก็ดีขึ้นเยอะ ไม่ต้องทนปวดฟัน ไม่ต้องจ่ายเองหลายร้อยแถมบางคลินิกเนี่ยไม่ต้องสำรองจ่ายเลย มาดูกันว่า 900 บาทนี้เนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้าง ถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน ผ่าฟันคุด ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในวงเงิน 900 บาทต่อปี ใช้ได้กับคลินิกที่เข้าร่วมโครงการ และที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องสำรองจ่าย ถ้าใครต้องทำฟันปลอมก็มีสิทธิพิเศษเพิ่ม ฟันปลอมถอดได้บางส่วน 1-5 ซี่ เบิกได้ 1,300 บาท มากกว่า 5 ซี่เนี่ยก็เบิกได้ 1,500 บาท เบิกได้ทุก 5 ปี ฟันปลอมถอดได้ทั้งปาก เฉพาะปากบนหรือว่าปากล่างเนี่ยเบิกได้ 2,400 บาท ทั้งปากล่างปากบนก็เบิกได้ 4,400 บาท เบิกได้ทุก 5 ปีเช่นกัน พูดง่ายๆก็คือถ้าฟันหมดปากเนี่ยยังมีสิทธิ์ใส่ฟันปลอมใหม่ทั้งชุดฟรีหมด อยากรู้ว่าเรายังเหลือวงเงินเท่าไหร่ เช็คได้ง่ายๆ 3 วิธี วิธีที่ 1 ผ่านแอป SSO Plus ดาวน์โหลดแอปลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ ระบบก็จะแสดงวงเงินทันตกรรมคงเหลืออัตโนมัติ วิธีที่ 2 ผ่านเว็บไซต์ประกันสังคม ก็เข้าสู่ระบบประกันสังคมซะก่อนนะ แล้วก็ไปที่เมนูสิทธิทันตกรรม แล้วก็ดูยอดคงเหลือได้เลย แล้ววิธีที่ 3 เนี่ยโทรสายด่วน 1506 อันนี้โทรได้ 24 ชั่วโมงนะ ถามเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าสิทธิ์ทำฟันเนี่ยเหลือเท่าไหร่ อย่าลืมเช็คก่อนได้สิทธิ์นะ เพื่อจะได้ไม่เกินวงเงิน แต่ก็ขอเตือนนะ หลายคนพลาดสิทธิ์เพราะว่าข้อนี้ เงื่อนไขต้องส่งเงินสมทบครบ 3 เดือนในรอบ 15 เดือนก่อนวันใช้สิทธิ์ หากเว้นช่วงไม่ส่งนานเกินไปสิทธิ์จะขาดต้องกลับมาส่งก่อนนะ ถึงจะใช้ได้ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราเนี่ยส่งเงินสมทบประกันสังคมต่อเนื่องไม่ต้องกลัว ใช้สิทธิ์ได้แน่นอน อย่าปล่อยให้สิทธิ์นี้หมดไปเฉยๆนะ รีบใช้ก่อน 31 ธันวาคม 2568 นี้เท่านั้น ใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์ กดแชร์บอกเพื่อนนะ เพื่อนม33 ม39 ด้วย เพราะว่าสิทธิ์นี้เนี่ยฟรีจริง ไม่ต้องสำรองจ่าย แล้วก็มาจากสำนักงานประกันสังคมด้วย